พระนางมัลลิกาเทวี ระลึกถึงการผิดศีลกาเมตอนสิ้นใจไปเกิดในอบาย พระนางมัลลิกาเข้าไปในซุ้มสรงน้ำ ก้มชำระร่างกาย สุนัขตัวโปรดได้เข้าไปกระทำอสัตธรรมสันทวะ ขณะนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลอยู่บนปราสาทยืนอยู่ที่หน้าต่าง เห็นเหตุการณ์นั้น เมื่อพระนางกลับขึ้นไป ถูกพระราชาต่อว่านางจึงโกหกว่า ที่ซุ้มสรงน้ำนั้น ใครเข้าไปก็จะเห็นเป็นอย่างนั้น พระราชาจึงเสด็จไปที่ซุ้มสรงน้ำ พระนางมัลลิกาอยู่ที่หน้าต่างก็ทูลว่าเห็นพระราชาทรงทำสันทวะกับนางแพะ พระราชาก็หลงเชื่อที่นางโกหกนั้น พระนางมัลลิกาบำเพ็ญอสถิสทานและทานอย่างอื่นไว้มาก แต่เมื่อสิ้นพระชนม์ไม่ได้นึกถึงการบำเพ็ญทาน กลับนึกถึงแต่กรรมอันลามก สิ้นพระชนม์แล้วไปเกิดในอเวจีมหานรก พระราชาเสด็จมาทูลถามพระศาสดาถึงที่เกิดของพระนาง พระศาสดาทรงกระทำให้พระราชาลืมถึงเหตุที่เข้าเฝ้าถึงเจ็ดวัน พระนางมัลลิกาหมกไหม้ในนรกเจ็ดวัน วันที่แปดไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต พระราชาเสด็จมาเข้าเฝ้าทูลถามพระศาสดา พระองค์จึงตรัสว่าพระนางมัลลิกาไปบังเกิดในเทวโลก พระราชามีความปีติปรารภความดีงามของพระนางมัลลิกา